มารวมพลังกันหน่อยรวมพลังหนองเลงทรายนะหนองเลงทรายนะ
สองสาม
หนองเลงทรายเฮ้ยเอาละเอาละมาแล้วครับ
ใครเป็นนี่นี่
อ่าเอามาดูกันครับ กระชับมิตรหนองเลงทรายนะฮะเป็นแมตช์แรกที่ได้ลงสนามเลย บ่เคยซ้อมทีมกันเป็นทางการครับ <laughs> จับลงเล่นเลยนะครับอ่าพร้อมกับนี่ฮะ เอส ที เอ็ม Academy นะครับโค้ชเก่งก็จะเป็นกรรมการให้ตัวนะฮะ เล่นฝั่งละหกคนนะฮะ อ่า สำหรับโค้ชเก่งก็มาปะกันที่สนามนี่นะแล้วก็ปะน้องๆมาซ้อมแล้วก็เดี๋ยวอนาคตนะฮะคิดว่าถ้า ทีมหนองเลงทรายเขาเซตระบบอย่างเรียบร้อยแล้วคงจะมีการจัดกระชับมิตรกันบ่อยขึ้นนะฮะ แล้วก็ผู้ปกครองก็สนับสนุนกันทุกท่านนะ ทีมละหกครับ อ่าทีมละหกคน ก้อยเขาไม่เกี่ยวอย่างเขาคนละรุ่นเล่นกับคนใหญ่ไป <laughs> เขาเล่นกับคนใหญ่ไป เอาละครับเริ่มเกมแล้วครับ กึ่งละสิบนาทีนะฮะอ่าวันนี้เขามากระชับมิตรกันนะ มาแล้ว อ่า โอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนโหมดภาษาเป็นภาษากลางนะครับผม มาแล้วครับตอนนี้โอ้โหหนองเลงทราย เอาครับหลุดมาแล้วครับสันต้นม่วงโอ้โห นี่ครับเบสิกของสันต้นม่วงไม่ธรรมดาครับ น้องพีทนะ ลูกชายของโค้ชเก่ง โอ้โหเอาละ เนี่ยเอาแล้วลูกนี้จังหวะ สวนเข้าไปครับโอ้โห เอาแล้วสันต้นม่วงได้เข้าขวายิงโอ้โห super save ครับ ลูกนี้ถือว่าผู้รักษาประตูของหนองเลงทรายนี่ไม่เผลอนะครับ
มาติน
สุดยอดครับน้องตินนะฮะนี่เด็กเด็กติวของน้องนุ่นเลยทีเดียวครับ น้องนุ่นบอกว่าลากออกมาจากบ้านเลยนะฮะตอนแรกแม่ไม่ยอมให้ออกมาเล่นนะแต่พอชักชวนเรื่อยๆเนี่ยน้องตินก็อยากมาด้วยก็เลยหยิบมาปั้นครับ ตอนนี้มีหลายๆคนเนี่ยฮะ เริ่มกล้าที่จะเล่นบอลแล้วโอ้โหลูกนี้ อ้าวบอลออกบอลออกอ่าเปลี่ยนบอลใหม่ขอบอลใหม่ก่อน เอาละครับตอนนี้ครับแม่สันต้นม่วงนี่ บุกอย่างต่อเนื่องครับผม หนองเลงทราย มาครับสันต้นม่วงโอ้โหคลึงบอลสวยครับลูกนี้ผ่านได้ไหมโอ้โหเอาแล้วยังสกัดได้ลูกนี้แม่เป็นลูกเตะจากเส้นประตูครับ กิจกรรมดีๆแบบนี้ครับ G.Folk Football เรามีจัดกิจกรรมให้น้องๆวันนี้ต้องขอขอบคุณเทศบาลตำบลแม่ใจครับ อนุเคราะห์โอ้ยสถานที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมสวยๆให้เด็กๆได้มาออกกำลังกายกันนะฮะ วันนี้ก็เป็นทางการนิดนึงนะฮะแต่ไม่เต็มร้อย เอาละครับสันต้นม่วงบุกต่อเอาครับหนองเล็งทรายตัดได้เข้าแย่งเอาหลุดไปไหมเอามาแล้วโอ้โหทะลุไปแล้วเจาะจังหวะนี้เข้าขวายิงโอ้โหเซฟ โอ้โห ลูกนี้ต้องชมครับผู้รักษาประตูเซฟไปสองลูกแล้วนะโอ้โห มาแล้วฮะ มาแล้วครับ หนองเล็งทรายมาครับโอ้โหเลี้ยงมาหน้าประตูอย่างนี้อันตรายครับแม่ โอ้โห ไม่ปล่อยให้หายใจหายคอเลยทีเดียวครับสันต้นม่วง เอาละครับจังหวะนี้ ไปแล้วไปแล้วครับมาแล้วครับน้องมอร์นิ่งครับโอ้โหลูกนี้เอ้าผู้รักษาประตูตะครุบไปได้แหม เป็นสัมผัสแรกของผู้รักษาประตูสันต้นม่วงนะ ได้เตะมุมครับน้องเล็งทราย เตะมุมครับน้องมอร์นิ่งครับ มาแล้วโอ้โหจ่ายมาแล้วจังหวะนี้โอ้โห ไม่มีอะไรครับได้ไหมน้องเล็งทรายได้แล้วโอ้โหหลุดมาแล้วสันต้นม่วง ทันไหมยังทันอยู่ครับยังไม่มีเสียงนกหวีดไปต่อครับ เคลียร์บอลเอาแล้วโอ้โหตัดสินใจได้ดีมากครับกองหลัง สันต้นม่วงบุกต่อเนื่องโอ้โห ทักษะดีมากครับนี่ฮะ เอาแล้วครับโอ้โหส่งมาทางปีกขวาครับ ตัดเข้ากลางลูกนี้โอ้โหตวัดลูกสาวตัวโอ้โห ชนเสาเข้าครับลูกนี้หนึ่งศูนย์แม่ แม่สุดความสามารถผู้รักษาประตูจริงครับ ลูกนี้ ลูกมันฉลับด้วยนะฮะแม่ตรงกรอบ หนึ่งศูนย์ครับ โอ้โห ไม่เป็นไรครับเริ่มต้นกันใหม่หนองเล็งทรายเคลียร์ลูกครับ มาแล้วโอ้โหตัดไปได้เอาครับยังแก้ตัวได้เอาลูกนี้ ปล่อยออกหลังนะฮะ เอาละครับ น้องตินนะฮะโอ้โหเซฟได้สองลูกนี่ถือว่าสุดยอดนะฮะแต่ลูกที่สามนี่สุดวิสัยจริงๆครับ มันฉลับเข้านะฮะ ได้ทุ่มครับ
หาตัวประกอบนะหาตัวประกอบ คนตึงอย่าเด็กเลยฮะ
ทุ่มไปแล้วครับสันต้นม่วงครับ เข้าขวาครับโอ้โหลูกนี้ได้เตะมุม จังหวะนี้ครับ ตักขึ้นมาโอ้โหเคลียร์ขาดไหม ยังเป็นของสันต้นม่วงครับเอาครับเบียดแย่งมาแล้วครับ หนองเล็งทรายสามคนยังไงไปยังไงเอาแล้วครับนาวี โอ้โหโดนตัดไปแล้วเอาแล้วจังหวะนี้เข้าข้อไหมโอ้สามคนเอาตัดสินใจโอ้โหเอาแล้วฉุกละหุกแบบนี้ โอ้โหทีนี้รั่วแล้วครับไปแล้ว เคลียร์ได้ครับอ่า เยี่ยม โอ้โหมาแล้วครับสันต้นม่วง นาวีหนองเลงซ้ายโอ้โหส่งใกล้ๆแบบนี้โอ้โหทักษะ โอ้โห แม่สู้กันมันเหลือเกินครับ เนี่ย รวมตัวกันซ้อมทีมเมื่อวานเองนะสำหรับหนองเลงทรายนะเพื่อเป็นคู่ซ้อมให้กับ สันต้นม่วง เอส ที เอ็ม Academy โดยเฉพาะนะเพื่อโค้ชเก่งนะ และเดี๋ยวต่อไปครับคิดว่าจะพัฒนาหนองเลงทรายให้สูสีกันมาอีกนิดนึงนะแต่ณเวลานี้หนึ่งลูกนี่ถือว่ายังไม่น่าเกลียดสำหรับหนองเลงทรายเรานะ
เออเนี่ย จะเล่นอ่ะ
เอาแล้ว
จะเล่นเลยเล่น ให้เล่นหนึ่งกู
โอ้โห
กูสิบห้าบาท คนละเก้าบาท
กิจกรรมดีๆแบบนี้ครับเรามีจัด
สิบห้าบาทได้ชั่วโมง
ทุกๆโอกาสพิเศษนะฮะ ลูกนี้เข้าขวาโอ้โหสามประตูครับน้องติน super save สามลูกนี่ผมให้สิบแต้มเต็มเลยนะแม่ ไม่ง่ายนะฮะ ออกนอกสนามก่อนเลยออกนอกสนามก่อนอย่าเข้าไปในสนาม เอาละครับ นี่ฮะมาแล้วลำเลียงบอลขึ้นมาใหม่ครับหนองเลงทรายยังได้อยู่ไปแล้วเอาแล้วทะลุจริงเย้ เอาแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับตีไข่แตกแล้วก็ตีเสมอด้วยนะมอร์นิ่งนะฮะ โอ้โห แม่ มันตื่นเต้นอย่างนี้นี่เองครับแม่การลุ้นมันสนุกครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เอาแล้วครับโอ้โห สุดยอดสุดยอดนี่ เอาละครับสันต้นเอ่อสันต้นม่วง เอส ที เอ็ม ตัดเข้าไปใหม่ครับโอ้โห ทุ่มมาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหต่อบอลสวยครับ ยังได้อยู่โอ้โหพลิกสวยครับตัดเข้ามาโอ้ย จับบอลไว้ก่อนครับ เอาแล้วตัดบอลเอามาแล้วครับมาแล้วโอ้โหไม่หลุดมาอีกทีนะครับมอร์นิ่งครับไปแล้วนะโอ้โหออกครับแม่ นิดเดียวครับ มาแล้ว ส่งเข้ากลางยังช่วยกันดีอยู่ครับหนองเลงซ้ายมาแล้วลูกนี้
ตั้งไหนได้ เขาได้เขาได้
อ่าถอยถอยห่างๆเส้นหน่อยอ่าเดี๋ยวเพื่อนทุ่มอ่า มาแล้วครับ ไปแล้วครับ ออกัดครับโอ้โหนี่ ออกัดเข้าแย่งครับไม่ได้ครับโอ้โหทำชิ่งสวยครับสันต้นม่วงบุกเข้ามาแล้ว บุกเข้ามาแล้วหลุดเข้าไปแล้วตัดเข้ากลางโอ้โหผู้รักษาประตูเซฟ ยังได้ซ้ำไหมไม่ทันครับโอ้โหลูกนี้เคลียร์ไปอีกทีโอ้โห ผู้รักษาประตู วันนี้ต้องยอมเขาครับแม่ ที่ดูดูเห็นเห็นนี่ประมาณสี่เซฟแล้วนะครับสวยๆนี่ โอ้โหนี่ฮะส่งแบบสั้นๆโอ้โหอย่างนี้ครับแม่นิดเดียวเกือบครับเกือบ ครึ่งแรกนะฮะเราครึ่งละสิบนาทีนะฮะ
เขาโจคุณเนี่ยพูดว่าอะไร ได้ตัวอยู่
มาแล้ว
ไอ้ปูนอยู่หัน อยู่อย่างนั้นนะปูนได้ของปูนนะ บอกคิดหน้าหัวเชียง
เอาละครับจังหวะนี้ ล็อก สันต้นม่วงครับล็อกมาอีกทีหนึ่งโอ้ผ่านไปสองคนเข้าขวายิงโอ้โหสามประตูยืนตำแหน่งดีมากครับ โอ้โห โอ้ครึ่งแรกนี่ถ้าหมดเวลา สกอร์แบบนี้นี่ man of the match นี่ต้องยกให้ผู้รักษาประตูของหนองเลงทรายนะครับแม่
นาวีมาต้องลงเด้อ
ไม่งั้นนี่อาจจะโดนไป สามสี่ เม็ดเลยฮะ ยังไม่จบครับเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารตอนนี้ครับแม่หนองเลงทรายสู้ครับ นี่ครับโอ้โหรูปเกมอาจจะเป็นรองนิดหน่อยแต่สกอร์เสมอแบบนี้ครับ จังหวะนี้ยังไง ยังไง เข้าไหมโอ้โหเอาละครับนาวีเข้าขวายิงลูกนี้ติดโอ้โห ได้อีกทีไหมล็อกเข้าขวาอีกทีหนึ่งตัดเข้ากลางแม่ออกหลังก่อนนะโอ้โห อ่าลูกนี้ ยังไงครับ กรรมการให้เตะมุมนะฮะโอ้โห อ่าถือว่า นี่ฮะ นุ่นต้องติวเลยครับโอ้โหนี่เทรนเนอร์เรานะโอ้สุดยอดครับน้องนุ่นนะกับน้องต้นกล้วย ช่วยน้องเต็มที่ครับ <laughs> อุตส่าห์อุตส่าห์วิ่งไป train เต็มที่แม่มอร์นิ่งเตะออกซะงั้น อ่ะ มาแล้วครับ นอกจากจะปั้นนักกีฬาแล้วนะ G-Folk ยังจะปั้นเทรนเนอร์นะฮะก็คือรุ่นพี่ดูแลรุ่นน้องด้วยก็เอาน้องต้นกล้วยกับน้องนุ่นนะฮะมาเป็นหลักในการดูแลเด็กๆนะฮะ ครับได้เตะมุมครับน้องมอร์นิ่ง เข้ากลางมายังไงได้ไหมโอ้โหหลุดแล้ว เคลียร์ออกก่อนนะฮะ เอาแล้วครับสันต้นม่วง เอส ที เอ็ม เอายังได้อยู่ โอ้โหลูกนี้เคลียร์ได้ไหมได้อยู่เอาแล้วครับ เอาแล้วล็อกเข้าซ้ายยิงโอ้โห สวยงามมากครับล็อกเข้าซ้ายแล้วกดเข้าประตูตรงตะข่ายสองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โหหมายเลขอะไรเอ่ยกางเกงหมายเลขเก้าแต่เสื้อหมายเลข แปดนะครับโอ้โห เอส ที เอ็ม หมายครับน้องเลงซ้ายครับ อุ้ยลังเลลังเลลังเลแบบนี้ลังเลแบบนี้เข้าซ้ายอีกทีผู้รักษาประตูเคลียร์ได้บอลไหมโอ้โหนาวีเห็นเพื่อนไหม นาวีโอ้โห เอาครับ ไปแล้วไปแล้วเอาละไปแล้วได้ไหมแม่
ครับ ครับแข่งกับคนใหญ่อะ
เฮากับแข่งกับหมูเฮาแล้วกัน รุ่นเดียวกันน่ะ
จานนกแพ้เหรอทุ่ม
ถ้าถ้าบ่มีคนก็แข่งกับคนใหญ่อะ
กะถ้าคนใหญ่มีกู้แข่งกับลงแข่งกับคนใหญ่ อ่านั่นแหละ <laughs> มีอย่างมาก
คนใหญ่น่ะเขา
อ่าเอาละครับเข้าขวาลูกนี้โอ้โห สวยงามครับ เอาละครับ ไหลครับแต้มไหลครับสามหนึ่งครับแม่ เข้าข้อเข้าข้อ อย่าเข้าไปในสนามเอามากัน ครึ่งแรกผ่านไปนะเกือบหมดอ้าวลูกจังหวะนี้ลูกเกรงใจ นี่ฮะ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับสามประตูต่อหนึ่งครับ เอส ที เอ็ม Academy นำหนองเลงทรายนะ พักห้านาทีนะครับ พักห้านาทีโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวขออนุญาตไปติวเด็กๆแป๊บหนึ่งครับผม